สวัสดีค่ะทุกๆคน ค่ำคืนนี้นะคะมาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ คืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนรูดเบิ้ลทิ้งไว้นะคะ คืนนี้แอดให้รูดเจ็ดนะคะ แอดเจาะให้ เจ็ดห้าค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำวันที่หกพฤศจิกายน หกสี่ รูดเบิ้ล รูดเจ็ด เจาะ เจ็ดห้า นะคะทุกคน และเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้ทุกท่านช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงเฮงรวยรวยปังปัง มีตังใช้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ